ในหมู่บ้านพระโขนงเล็กๆที่รายล้อมด้วยท้องทุ่งนาและลำคลองมีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมานานเกี่ยวกับวิญญาณของหญิงสาวที่รัก และรอคอยคนรักของเธออย่างไม่มีที่สิ้นสุดชาวบ้านรู้จักเธอในนาม แม่นาคพระโขนง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในยุคสมัยที่บ้านเมืองยังไม่เจริญไฟฟ้ายังไม่เข้าถึงและชาวบ้านต้องพึ่งแสงจากตะเกียงน้ำมันยามค่ำคืน แม่นาคเป็นหญิงสาวที่งดงามและจิตใจดี เธออาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆริมคลองกับพ่อแม่ต่อมาเธอได้พบรักกับชายหนุ่มชื่อพ่อมากทั้งคู่รักกันมากและแต่งงานกันในที่สุดแต่ไม่นานหลังจากนั้นพ่อมากถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารแม่นาคที่กำลังตั้งครรภ์จึงต้องอยู่บ้านเพียงลำพังรอคอยวันที่สามีของเธอจะกลับมา ระหว่างที่พ่อมากไม่อยู่แม่นาคต้องต่อสู้กับความลำบากเพียงลำพัง และในที่สุดเธอเสีย ชีวิตระหว่างการคลอดลูกแต่วิญญาณของเธอไม่อาจจากโลกนี้ไปได้เธอยังคงรอคอยพ่อมากอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อพ่อมากกลับมาที่หมู่บ้านเขาพบว่าบ้านของเขายังคงเหมือนเดิม และแม่นาคกับลูกก็ดูสุขสบาย แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากพลังของวิญญาณแม่นาค วันหนึ่งขณะที่แม่นาคกำลังตำหมากในครัวเธอเผลอทำลูกตำลื่นหล่นลงใต้ถุนบ้านเธอ จึงยืดแขนยาวผิดมนุษย์ไปเก็บพ่อมากที่เห็นเหตุการณ์นั้นถึงกับตะลึง และเริ่มเข้าใจว่าแม่นาคที่อยู่กับเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป พ่อมากตัดสินใจหลบหนีเขาวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่วัดใกล้เคียงชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัววิญญาณของแม่นาคมีเพียงพระสงฆ์รูปหนึ่งที่กล้าออกมาช่วยเหลือพระสงฆ์รูปนั้นใช้วิชาอาคมสะกดวิญญาณของแม่นาคไว้ในหม้อดิน และนำไปฝังไว้ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ ชาวบ้านเล่ากันว่าแม่นาคไม่ได้เป็นผีร้ายเสมอไปเธอเฝ้าดูแลพ่อมาก และลูกจากแดนวิญญาณบางคืนที่เงียบสงัดชาวบ้านเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงกล่อมเด็กจากริมน้ำบ้างก็ว่ามีคนเห็นเงาร่างของหญิงสาวนั่งอุ้มลูกอยู่ใต้ต้นตะเคียนเรื่องราวของแม่นาคกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาไม่สิ้นสุดสื่อถึงพลังแห่งความรักและการรอคอยที่ไม่มีวันจบของเธอ